เชิญนั่งค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆท่านที่เข้าร่วมประชุมณวันนี้ ดิฉันนางสาวจิรพิญญาสายแววเป็นประธานของการประชุมในครั้งนี้ ขณะนี้ครบองค์ประชุมแล้วขอเปิดการประชุมณเวลา 14 นาฬิกา การประชุมในวันนี้เป็นครั้งที่ 7 ณ วันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2568 ซึ่งการประชุมในครั้งนี้จัดขึ้นที่ห้อง 431 ขอให้เลขานุการเป็นการจดการรายงานการประชุมและแจ้งกำหนดการทั้งหมดด้วยค่ะ
ดิฉันนางสาว sirapassorn สุภาวงศ์เลขานุการสำหรับระเบียบวาระการประชุมมีทั้งหมด 3 ระเบียบวาระ ระเบียบวาระที่ 1 เรื่องที่ประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบ ระเบียบวาระที่ 2 การรับรองรายงานการประชุม ระเบียบที่ 3 เรื่องเสนอที่ต้องพิจารณา
สำหรับเรื่องที่จะแจ้งในที่ประชุมให้ทราบนะคะ 1. เรื่องการพัฒนาวัคซีน การพัฒนาวัคซีนให้ได้อย่างรวดเร็วถือเป็นสิ่งที่สำคัญในช่วงเวลาที่วิกฤต จึงเน้นย้ำถึงความสำคัญของนวัตกรรมทางวิทยาศาสตร์และการร่วมมือกัน การแชร์ความรู้ระหว่างประเทศในการพัฒนาวัคซีน ดังที่เห็นได้จากการพัฒนา และการจำหน่ายวัคซีนป้องกันโควิด-19 ที่เกิดขึ้นได้ในระยะเวลาอันสั้น 2. เรื่องความร่วมมือระหว่างประเทศ การตอบสนองต่อโรคระบาดที่มีประสิทธิภาพต้องอาศัยความร่วมมือระหว่างประเทศ โคแว็กซ์ ซึ่งเป็นโครงการริเริ่มที่รับประกันว่าทุกคนจะสามารถเข้าถึงวัคซีนป้องกันโควิด-19 ได้อย่างเท่าเทียมกัน คือตัวอย่างหนึ่งของการร่วมมือกับระดับโลกในการจัดการกับภาวะฉุกเฉินด้านสาธารณสุข จึงเน้นถึงความสำคัญของด้านการทำงานร่วมกันเพื่อต่อสู้กับภัยคุกคามสุขภาพทั่วโลก ลำดับต่อไประเบียบวาระที่ 2 การรับรองรายงานการประชุม การประชุมโครงการการจัดเตรียมความพร้อมด้านสุขภาพและการแพร่ระบาด ประชุมครั้งที่ 7 เมื่อเวลา 14 นาฬิกาของวันที่ 7 กุมภาพันธ์ เลขานุการได้ทำเอกสารรายงานการประชุมระเบียบและรายละเอียดต่างๆ ได้อยู่ในหน้า 3-8 ค่ะ จึงนำเสนอคณะกรรมการเพื่อพิจารณารายงานการประชุมค่ะ
ขอให้คณะกรรมการทุกท่านได้ตรวจสอบรายงานการประชุมที่ผ่านมาด้วยค่ะ หากทุกท่านตรวจสอบรายงานการประชุมแล้ว เห็นว่ารายงานการประชุมครั้งที่ผ่านมาไม่มีอะไรต้องแก้ไข ขอให้ทุกท่านยกมือเพื่อลงมติรับทราบรายงานการประชุมครั้งที่แล้วด้วยค่ะ ค่ะสำหรับมติในครั้งนี้รายงานการประชุมครั้งที่ แล้วไม่มีอะไรต้องแก้ไข สรุปเป็นมติโดยเอกฉันท์ค่ะ
ลำดับต่อไประเบียบวาระที่ 3 เรื่องเสนอที่ประชุมพิจารณาค่ะสำหรับวาระนี้เริ่มพิจารณาจากการพัฒนาวัคซีนเนื่องจากไวรัสโควิด -19 มีการระบาดเป็นจำนวนมาก จึงเสนอแนวทางการพัฒนาและการทดสอบวัคซีน มีคณะกรรมการท่านไหนมีข้อเสนอแนะไหมคะ
เสนอแนะเกี่ยวกับกระบวนการพัฒนาวัคซีนตั้งแต่การวิจัยเบื้องต้นจนถึงการทดสอบประสิทธิภาพ และการขออนุญาตการรับรองวัคซีนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง 1. การวิจัยเบื้องต้น การศึกษาผลกระทบของเชื้อโรค นักวิจัยศึกษาคุณสมบัติของเชื้อโรคที่ต้องการป้องกัน เช่น วัณโรคหรือโควิด-19 โดยการศึกษาจีโนมและลักษณะของเชื้อ เพื่อเข้าใจวิธีการที่เชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายและทำให้เกิดโรค 2. การพัฒนาและทดลอง การสร้างวัคซีนจากการศึกษาผลกระทบของเชื้อโรค นักวิจัยสร้างวัคซีนโดยเลือกชนิดของวัคซีนที่เหมาะสม เช่น วัคซีนชนิดเชื้อที่ตายแล้ว วัคซีนที่มีส่วนของโปรตีน หรือวัคซีน mRNA 3. การทดลองในมนุษย์ ระยะที่ 1 ทดสอบวัคซีนกับอาสาสมัครกลุ่มเล็กๆ ประมาณ 20 ถึง 100 คน เพื่อประเมินความปลอดภัยของวัคซีน และดูว่าผู้เข้าร่วมมีการตอบสนองทางภูมิคุ้มกันหรือไม่ ระยะที่ 2 ทดสอบวัคซีนกับกลุ่มคนที่มีขนาดใหญ่ขึ้น เพื่อประเมินประสิทธิภาพของวัคซีนในการกระตุ้นภูมิคุ้มกัน และตรวจสอบความปลอดภัยในระยะยาว ระยะที่ 3 เป็นการทดลองวัคซีนในกลุ่มคนจำนวนมาก เพื่อทดสอบประสิทธิภาพในการป้องกันโรคและยืนยันผลทางคลินิก รวมถึงการศึกษาผลข้างเคียงที่อาจเกิดขึ้น
เสนอแนะเกี่ยวกับการขออนุญาตและการรับรองวัคซีนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการประเมินและการอนุมัติจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง 1. การประเมินข้อมูลจากการทดลอง ข้อมูลจากการทดลองในมนุษย์จะถูกส่งให้หน่วยงานกำกับดูแล เช่น FDA EMA เพื่อตรวจสอบความปลอดภัยและประสิทธิภาพของวัคซีน 2. การอนุมัติ หากข้อมูลแสดงให้เห็นว่าวัคซีนปลอดภัยและมีประสิทธิภาพในการป้องกันโรค หน่วยงานจะอนุมัติให้ใช้วัคซีนในประชากรทั่วไป
เสนอแนะการประเมินความปลอดภัยและผลข้างเคียงในการติดตามผลหลังการใช้งาน หลังจากวัคซีนได้รับการอนุมัติและนำไปใช้ในวงกว้าง การติดตามผลข้างเคียงและประสิทธิภาพในระยะยาวจะดำเนินการต่อไป โดยมีการรวบรวมข้อมูลจากผู้ได้รับวัคซีนเพื่อดูว่ามีผลข้างเคียงที่ไม่คาดคิดหรือไม่
ทุกท่านเห็นด้วยหรือมีข้อคัดค้านบัญญัติที่กล่าวมาไหมคะ หากท่านมีข้อคัดค้านให้ยกมือและพูดถึงข้อคัดค้านค่ะ
สรุปมติวาระที่ 3 นะคะ เรื่องที่พิจารณาคือการพัฒนาวัคซีนเพื่อป้องกันไวรัสโควิด-19 สรุปคือ กระบวนการพัฒนาวัคซีนมีทั้งหมด 4 ขั้นตอน 1. การวิจัยเบื้องต้น เพื่อศึกษาคุณสมบัติและลักษณะของเชื้อโรค เพื่อเข้าใจวิธีที่เชื้อทำให้เกิดโรค 2. การพัฒนาในห้องทดลอง เพื่อสร้างวัคซีนโดยเลือกชนิดที่เหมาะสม เช่น วัคซีนชนิดเชื้อที่ตายแล้ว โปรตีน หรือ mRNA 3. การทดลองในมนุษย์ ทดสอบวัคซีนใน 3 ระยะ เพื่อประเมินความปลอดภัย ประสิทธิภาพ และผลข้างเคียง 4. การประเมินและอนุมัติจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง หน่วยงานกำกับดูแลจะประเมินข้อมูลการทดลองและอนุมัติวัคซีนปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ ซึ่งทุกท่านเห็นด้วยตามนี้นะคะ สำหรับการประชุมในวันนี้ ดิฉันนางสาวจิรพิญญาสายแวว ประธานในการประชุม ขอปิดประชุมในวันนี้ณเวลา 15 นาฬิกา และมีกำหนดการประชุมในครั้งถัดไปในวันที่ 15 มีนาคม พ.ศ. 2568 ณ ห้อง 431